And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม TOPTV CH นะครับผมอันนั้นนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟอีกแล้วนะครับผมเซิร์ฟใหม่นะครับผมตอนแรกนะครับผมคุณก็ต้องล็อกอินด้วยนะครับผมเขาก็จะบอกว่าล็อกอินคุณก็ล็อกอินตามเขานะครับนะ เอาล่ะนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็สนุกนะครับผมผมเล่นได้แล้วตาหนึ่งนะครับผม ส่วนดาบ diamond นะครับผมเขาแจกฟรีนะครับเนี่ยเอ็กกี้เนี่ย skin เอ็กกี้ นะ นะครับผมเราก็จะ เอ้ยโอ้ย นะครับผมก็ พามาเล่นเยอะๆด้วยนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับผมก็เล่นสนุกอยู่นะครับผมนะ นะครับก็เล่นสนุกอยู่นะครับนะ มันก็ได้ IQ ด้วยนะครับผมนะ โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยซีรอสโอ้ยไม่ใช่โอ้ย skin เหมือนซีรอสเลย อ้าว โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม ใช่ซีรอสจริงๆไหมวะ อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับผมตัวปลอมนะครับผม อะไรนะผมใครอยากจะได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเอ้ย เอ้ย IP อยู่ใต้ล่างคลิปของผมนะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมนะใครอยากจะเล่นก็ IP อยู่ใต้ล่างคลิปของผมนะครับ ผม รีวิวแค่นี้แหละนะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ไปแล้วแหละครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดี